สวัสดีสวัสดีค่ะวันนี้โยเกม You Left Me แปลเป็นไทยก็คือเธอทิ้งฉันไว้ เราตื่นมาในโลกที่แตกต่าง โลกอะไรไม่รู้ แล้วอยู่ๆเราก็จำอะไรไม่ได้ เราตื่นขึ้นมาได้ยังไง เราอยู่ที่ไหน เราไม่รู้อะไรทั้งนั้น แต่ตอนนี้คือ เดี๋ยวกดสตาร์ทก่อนแล้วกัน เพลงคือเสี่ยวคลิปเหลืองมาก เพลงอันตรายมากแม่ วันที่1เดือน10 2022 7:37 น.ตื่นขึ้น 9:37 ไปทำงาน 4:37 นอนหลับ อีกวันเหรอ ไอ้เหี้ยนี่อีกเดือนหนึ่งเลยนี่หว่า 1:37 ตื่นขึ้น แต่นี่มาอีกเดือนหนึ่งเลย ฉันตื่นขึ้นมาในเตียงเดิม แต่ในโลกที่ต่างไป ฉันอยู่ที่ไหน ทำไมฉันถึงอยู่ที่นี่ น้องแมว ฉันตายแล้วเหรอ แมวสองหาง โอ้ อาร์ตคือสวยมาก What the บนพระจันทร์มันบอกว่า มันมีชั่วโมงแค่12ชั่วโมงเท่านั้น โอ้ยฉันกลัวเพลงมันจะทำคลิปฉันลอย เกิดอะไรขึ้น ตอนกลางคืนได้หายไป และวันเวลาได้ผ่านไป ทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ฉันทำอะไรมาก่อนที่จะไปถึงที่นี่เนี่ย อู้น้องแมวตัวเดียว เธอให้แมวตัวนี้กับฉันมา ฉันรักมันนะ เหมือนกับที่เคยทำ รอบๆเขาฉันรู้สึก สบายใจ สบายใจ และไม่จำเป็นจะต้องเสแสร้ง มันดูเหมือนไม่มีอะไรถูกต้องนะ ฉันจำไม่ได้ว่า หน้าตาของเขาเป็นยังไง ฉันไม่ได้ใช้เวลากับเขาตั้งแต่ เอาคุยแล้วกัน ฮัลโหล เมา ฉันตั้งชื่อแมวของฉันว่าอะไรนะ ฉันมีเขามาตั้งสักพักแล้วนะ แต่ฉันยังจำไม่ได้ โอ้โห ชื่อ Senior Waffle ยุน Untitled ก็คือไม่มีชื่อ เหมือนคนไม่ได้ตั้งชื่อไฟล์ ด็อกโก้ แมวเด้อ อันแรกแล้วกัน เราจะเลือก choice แรก น้องวัฟเฟิล อ๋อใช่ Senior Waffle เพลงมึงทำให้กูกลัวมาก เดี๋ยว ฉันรู้สึกภูมิใจมากเลยนะ จะคิดมาด้วยตัวเองเลยนะเนี่ย Senior Waffle เธอฉี่ไปทั่วๆเลยนะ ฉันก็ยังรักเธอ โมโม ฮะ บัก ไอ้พวกไม่ตื่นแล้ว เมื่อคืนเราหลับสบายป่ะ ฉันจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไง ลูกผัว เกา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  ฉันจะปล่อยให้นายนอนหลับไปนั่นแหละ อันแรกแล้วกัน เมา นี่มันไม่ปกตินะ ฉันไม่ควรจะอยู่ที่นี่ มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ ปกติไม่ใช่เรื่องที่จะดีนะ นายรู้หรือเปล่า ลูกผัว บล็อกบล็อกบล็อก กูเป็น มึงเป็นแมวหรือเป็นหมาแน่ลูก เกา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  บุ๊ฟบุ๊ฟ โอ้ยฉัน จะแต่งงานกับเธอ ฉันรักคน ฉันรักเธอ แมวนี่ช่วยอะไรกูไม่ได้เลย ยี โอเคค่ะแม่ เธอทำให้ฉันมีความสุขนะ หัวใจฉัน เธอเหมือนกัน เมาเมามาเฮา ให้จะไปแล้วเหรอ แล้วเหรอ โอเค รักเธอนะ กลับมานะ กลับมานอนกอดด้วยกันนะ น่ารัก บนมึงจะเบา มึงก็ไม่มีเสียงเหี้ยอะไรเกินเนอะเกม รักเธอเหมือนกัน ฉันไม่ปล่อยให้เธออยู่คนเดียวหรอก โอเค ก็คือเราเลือกอะไรหลายๆอย่างได้ใช่ไหม มีแมว มีตู้เย็น What the fuck อันนี้คืออะไร ดูด้านในอ่านโน้ต มันน่าจะไม่มีอะไรอยู่ด้านในนะ ดูอยู่ดี ฉันหากุญแจเขาคนเหี้ยอะไรล็อกกุญแจ เพื่อจะเปิดตู้เย็น ฉันคิดว่าฉันใส่ไว้ในกระเป๋านะ อยู่ไหนแล้วล่ะ ฉันเอาไว้ในกระเป๋าไม่ใช่เหรอ ฉันต้องเช็คความทรงจำของฉันซะละ อ่านโน้ต เฮลปะละโฮโลโฮโลโฮ อะไรวะน่ะ เราลืมวิธีอ่านหนังสือเหรอ มันอ่าน ตัวเราไม่รู้วิธีอ่านหนังสือเหรอ วิธีที่จะทำแพนเค้ก วอบเบิล ข้างล่างอะไรอะข้างล่างอ่านไม่ได้เลย ฉันพยายามนะแต่ฉันอ่านมันไม่ได้ ฉันเห็นตัวอักษรนะ แต่ว่าฉันไม่เข้าใจ มันหมายความว่าไง อย่าลืมนะจากคนที่คุณก็รู้ว่า ไม่รู้ฮะ Give this girl some milk ให้เด็กคนนั้นกิน นมสักหน่อยฉัน ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะฉันรู้สึกว่าหัวของฉันมันไม่ยอมจะทำตามในสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันโฟกัสไม่ได้ฉันหยุดคิดในเรื่องบ้าๆไม่ได้เลยฉันกำลังจะเป็นบ้าแล้วเนี่ย ฉันไม่ได้กลัวที่จะเป็นคน ล้มเหลวและจะลองอีกที ฉันลองอีกครั้งอีกครั้งและอีกครั้ง ได้แล้ว วิธีทำแพนเค้ก โน้ตอันแรกมันเหมือนกับว่า อย่าลืม เกี่ยวกับอิลูนะจากคนที่ทูก็ชัวร์ก็รู้ว่าใคร ไม่ใช่แบบแฮร์รี่พอตเตอร์โน้ตอีกอันหนึ่ง Swan Lane Why ไม่รู้คืออะไร Give this girl some milk โอเคพอสำหรับฟริตวันนี้ มีโทรศัพท์มีนาฬิกา มีมือ Talk to the moon Get out of the bed Talk to the moon แล้วกัน พระจันทร์ขยับ เธอนับถึง37แกะหรือยัง รอบที่40วันนี้อาบน้ำหรือยัง อย่าลืมที่จะคืนนะ ฮะมุกอะไรของมึงวะมึงหัวเราะกับตัวเองกูไม่เก็ต เธอลืมอะไรไปเยอะเลยนะ ต้องเลือกอีกเท่าไหร่กันถึงจะเปลี่ยน หลอดไฟ1หรือ2 1หรือ2เอ๊ะ what the เธอเรียกผู้ชายที่ไม่มีจมูกและไม่มีร่างกายได้ยังไง Nobody knows ไม้มีจมูกมันเป็นมุกเล่นคำ ฉันรู้มันเป็นอะไรที่ยากนะ อะไรคือเสียงที่ดัง และดูเหมือนกับแอปเปิล แอปเปิลกูไม่คุยกับมึงละ <laughs> โทรศัพท์ มีข้อความที่ไม่ได้อ่าน บางส่วนที่ไม่ได้รับ ฉันแทบจะไม่ได้ดูโทรศัพท์ของฉันอีกแล้ว ฉันพยายามที่จะลืมความทรงจำของฉัน สงสัยต้องลุก ฉันไปที่ไหน ฉันจะต้องออกไปจากโลกแห่งนี้ ก่อนที่เวลามันจะหมดลง ดูไปข้างนอก ฉันไม่ได้สังเกตเลยนะเนี่ย ทุกๆวันที่รถบัสผ่าน มีดอกไม้อยู่ตรงสวนด้วย ฉันชอบนะ ฉันได้แต่หวังว่าฉันจะเอาดอกไม้พวกนี้ไปโชว์ให้กับเธอ Work Clinic Anywhere Anywhere ฉันไปทุกที่ ฉันไม่สนว่าจะเป็นที่ไหน ตราบใดที่มันออกไปห่างจากบ้านฉัน ชั่วโมงผ่านไป ฉันไม่รู้ฉันอยู่ที่ไหน ฉันไม่รู้ฉันอยู่นี่ได้ยังไง แล้วกูอยู่ที่ไหนเนี่ย ฉันควรจะมีความสุขดิ ในการที่ออกไปในเช่นในการที่เมโทรไปว่าอะไรวะในที่ต่างๆ แล้วก็หยุดตรงในสถานที่ที่แตกต่างกัน โดยที่ไม่มีเธอมันไม่มีความสนุกเลย เราเสียคนรักไปเหรอ โดยที่ไม่มีเธอ ความทรงจำทุกอย่าง มันทำให้ฉันสูญเสียตัวตน ไอ้เหี้ยอารมณ์เดียวกับฟอกกี้ปะเดี๋ยวโอ้ยเสียคนรัก Oh my god สุดท้ายจุดจบของการผจญภัย ฉันรู้สึกว่าฉันได้ทิ้งวิญญาณของฉัน ไปในทุกๆที่ที่ฉันได้เคยไป สวนสาธารณะ บุปผา ภายในห้องฉัน ด้านนอกตึก ถนนที่เต็มไปด้วยเสียงดัง หรือแม้แต่ซอยธรรมดา ค่ำคืนก็ผ่านไป ฉันขึ้นมาที่รถบัสกลับบ้าน ไม่มีใครอยู่ที่นั่น ความเหงามันทำให้ฉันทรมาน ไอ้เหี้ย อารมณ์เดียวกับฟอกกี้เลย Oh my god Escape to at last หนี โอ้ย เล่นเกมนี้เยอะๆแล้วหัวกูจะมึน Oh my gosh วันที่1เดือน10 2022 8:48 น.ตุย กูได้ชักจบแบดเอ็น หาชักจบอื่นดีไหมวะ เดี๋ยวหาชักจบอื่นแป๊บ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย มันกลายเป็นสิ่งที่ฉันชอบที่สุด อ้าว แค่นี้ ฉันไม่อยากจะทำอะไรทั้งนั้น แต่ฉันก็ไม่ได้อยากจะอยู่คนเดียว กับความคิดของฉันเหมือนกัน ถ้าเกิดเรากดย้ำล่ะ ฉันทำไม่ได้ ฉันจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของ ระบบสังคม ฉันต้อง ทำอะไรสักอย่างแต่ฉันกลัว แต่ฉันก็จะทำให้ใครบางคนรู้สึกภูมิใจ เหลือให้เลือกสองอย่าง คุยกับพระจันทร์ อีห่านี่ก็จะเล่นมุกอย่างเดียว เหมือนเดิม อ๋อเขาหลับอยู่ ฉันไม่อยากไปกวนเขา เอาพระจันทร์หลับ อะไรวะ พระจันทร์หลับได้ด้วยเหรอ สวอนเลน เออ ลองไปสวอนเลน ไปไม่ได้วะ ทำไงถึงจะไปสวอนเลนได้วะ ไปทำงานก่อนแล้วกัน โอ้ เดี๋ยว เราต้องกดอันนี้ปะ ต้องกดอันนี้ไหม กดไม่ได้ เชี่ย กูไปกดตรงหลังคา กลับไปทำงาน กลับไปทำงานก่อน กลับไปทำงานก่อน พูดคุยอะ คุย ฉันจะต้อง มีปฏิสัมพันธ์เหมือนกับ มนุษย์ทั่วไปใช่ไหม ใช่ ใช่ ฮะ เมื่อวานเธอบอกวัน เธอบอกพรุ่งนี้ ใช่ ถูกต้อง ทำตัวให้เหมือนกับมนุษย์สักครึ่งหนึ่งมันจะเป็นอะไรที่เยี่ยมมาก
ฮัลโหล โอ้เฮ้ยว่าไง ทำไมเธอไม่ทำงานวันนี้ล่ะ
อันนี้ก็น่าจะกลับไปทำงาน อันนี้ก็ถามทำไมล่ะ
ฉันหมายถึงฉัน ทำไมเธอถึงอยู่ที่นี่ เธอบอกว่าจะหยุดทำงานไม่ใช่เหรอหนึ่งอาทิตย์ อืฉันหมายถึงใช่อย่างไรก็ตามทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่
ฉันลืมไปว่าวันนี้คือวันอะไร ฉันลืมไปว่าวันนี้เป็นวันที่ฉันหยุด ฉันแค่อยากจะมา ฉันลืมไปว่าวันนี้คือวันอะไร
เอาจริงดิเธอจะตอบฉันแบบนั้นนะ มันเหมือนกับการบอกให้ฉันไปรดน้ำใส่ป่าอะไรก็ไม่รู้นะ
ฉันลืมไป เออาเออาตัวกูจะขึ้นหลังคาอย่างเดียวเลย report แล้วก็กลับบ้าน กูกด report ได้ไหม ไม่อยากกลับบ้านเลย เอวอะ ฮัลโหล หน้าตาได้ดูไม่เหมือนคนปกติเลยนะ
ในการทำงานปกติ อย่างมันเคยแน่นอน มันมีห้องสำหรับการที่จะพัฒนาอยู่นะ เฮ้ย เธอพูดถึงอะไรนะเกี่ยวกับการทำงานตอนกลางคืนล่ะ เธอน่ะสามารถพัฒนาได้นะ และฉันก็จะให้ feedback ที่สำคัญสำคัญกับเธอได้ด้วย
ตอนกลางคืน ฉันไม่อยากจะอิมฉันไม่อยากจะพัฒนาอะไรทั้งนั้นนะในการแพ็คของ ฉันไม่รู้ มันดูดีนะ อันนี้ก็จะไป bad end แน่เลย แพ็คของเหี้ยอะไรตอนคืน มึงจะทำอะไรกูแน่ๆอะแต่กูต้องเอา bad end
สุดยอด เธอจะไม่ รู้สึกเสียดายที่เลือกทางนี้แน่ๆ
สุดท้ายฉันก็ทำงาน6 ชั่วโมง เลยเวลาตั้ง6 ชั่วโมง มันเป็นอะไรที่ยากนะ ทำให้เหมือน ปล่อยความคิดให้มันไหลกลับมาเร็วกว่าเดิมอีก ฉันหยุดคิดมันไม่ได้เลย ฉันหยุดคิดถึงมันไม่ได้ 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 ฉันอยากจะหยุดคิด ช่วยฉันที ช่วยให้ฉันหยุดคิดสักที กูต้องใส่คำเตือนของเกมนี้ซะแล้ว ถ้ากู go back to work มันก็ต้องกลับไปเหมือนหยุดคิดไม่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดู มีให้กลับบ้านกับ go home อ่ะ เอาไหนๆกูจะ bad end จะจัดละ ก็ bye bye แล้วกัน อือฮึเหมือนเปลี่ยนเวลาปะ เปลี่ยนเวลาในการตาย ตอนแรกเราเป็น2 ทุ่ม ทำอะไรมันไม่ได้แฮะ เหมือนเดิม อ๋อ อันนี้เราก็บอกไปว่าเราไม่อยากจะพัฒนาอะไรทั้งนั้น
เอาเถอะนะมันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเธอนะเชื่อฉันสิ เชื่อฉัน
ไม่แล้วขอบคุณ
เธอแน่ใจนะ เธอกับฉัน อยู่ด้วยกัน
เวลาเธอเอาฉันมาวางไว้อย่างนี้ ฉันก็พูดปฏิเสธไม่ได้นะ ฉันขอโทษนะ ฉันไม่เอา ฉันไม่รู้ว่าฉันจะจัดการกับเขาออกไปจากตัวฉันได้ยังไงดี แต่อย่างน้อยฉันก็ทำ ก็แค่วันธรรมดา ยาวๆวันหนึ่ง กลับบ้านแล้วกัน Escape at last นี่แม่งกูได้ bad end เดิม นี่ไงสวอน เออ กูอยากไปสวอนนี่มันคือที่ไหน ฉันจำได้แล้ว ฉันตายไปสักพักหนึ่งแล้ว แล้วฉันก็ไม่ยอมรับกับตัวเองว่า ตั้งแต่ตอนนั้น แต่เธอก็ไม่ได้ต้องการแบบนั้นใช่ไหมล่ะ ฉันติดอยู่ในหัวของตัวเอง อยู่ในโลกที่แฟนตาซี มันไม่มีความเป็นจริงอะไรที่จะให้ไปไหนแล้ว แมว เธอทิ้งฉัน ดอกไม้ ที่ผ่าน ตรงสถานี ไอ้ตรงแบบรางรถไฟ ว้าว สวย ฉันรักเธอนะ เธอรู้ไหม เธอทิ้งฉันไว้ข้างหลัง ฉันไม่ทิ้งเธอหรอกที่เธอทิ้งฉันไป อ๋อ เอ๊ะ เอ๊ะ ทุกๆวัน ฉันได้แต่ ทุกๆเดะ ทุกๆวันฉันตื่นขึ้นมา ฉันได้แต่คิดว่าฉันอยากจะไปอยู่กับเธอ นี่ไงได้อีกฉากจบแล้ว ไปอยู่ด้วยกันกับมีชีวิตรอด เอาไปอยู่ด้วยกันแล้วกัน โอ้ เป็นดวงวิญญาณสองดวง โอ้ อยู่ด้วยกัน เฮ้ย ทำไมกูอยู่ด้วยกันไม่ได้อะ เกมมึงก็นะ report มึงก่อนไอ้เวน บังอาจทำน้องกู กูไม่อยาก input หาหาเหวเลยทั้งนั้น ไม่ไม่ไม่ขอบคุณ กูไม่ ไปพ้นชิวๆ โอเค กู get แล้ว แฟนเราอะทิ้งเราไป น่าจะเพราะโลกเดียวกันละมั้ง แล้วที่เราได้ฉากอันนั้นก็คือเราตัดสินใจ ฆ่าตัวตายเพื่อที่จะตาม ไปอยู่กับแฟนเป็นดวงวิญญาณสองดวง แล้วอันนี้คือ จะเลือกช้อยที่มีชีวิตรอดต่อ แต่ว่าฉันเอาแต่ ใช้ชีวิต กับความทรงจำที่เธอมอบให้กับฉัน โดยที่ไม่มีเธอ โอ้ my god วันที่10 วันที่1 เดือน 10 2022 ตี 2ใช้ชีวิตอยู่ต่อไป เอ็น <coughs> ถึงทุกๆคนที่ได้เสียคนคนหนึ่งไป ขอบคุณที่เล่นกับเรานะ แล้วนี่ก็คือฉากจบที่แท้จริงแล้วมั้งเรามีชีวิตอยู่ เดี๋ยวเรายังไม่ได้ไปคลินิก เดี๋ยวขอไปดูคลินิกดิ มันจะมีอะไรต่างจากเดิมปะ ลุกปึ๊บไปคลินิก ไปหาหมอปะ อันนี้เราจะหมอเราปะ หรือหมอมาวะ ถ้าลุกขึ้นนี่ก็น่าจะไปที่สองฉากจบที่เราผ่านมาแล้ว รอ ฉันรอนานเหลือเกิน ฉันเริ่มที่จะหมดหวังแล้วนะสิ พวกเขาเรียกชื่อฉันละ What the fuck secret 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 ขอโทษที่รอนานนะ ด้วยประสบการณ์ที่ ความสุขจะไม่หายไปไหน เหมือนกับสิ่งที่พวกเราได้วางแผนไว้ ฉันก็เลยต้องทำอะไรให้มันดู interest รอบคอบซะหน่อย พอแล้วล่ะสำหรับเรื่องของฉัน มีอะไรให้ฉันทำสำหรับเธอวันนี้บ้างล่ะ อันนี้ therapy อันนี้คือจิตแพทย์เราหรือเปล่า เหมือนกับว่าตัวเราเห็นกับจิตแพทย์ประมาณว่าเป็นคนที่เก็บความลับของทุกคนไว้หรือเปล่า ทำยังไงฉันถึงจะออกไปจากโลกนี้ได้ หน้ากากของฉันกำลังแตก ฉันคิดว่าฉันกำลังเสียสติ ขอเป็นวันที่ดี หน้ากากของฉันกำลังแตกแล้วกัน มันก็ดูปกติสำหรับฉันนะ ฉันขอลองอะไรอย่างอื่นหน่อยได้ไหม ไหนขอดูสิ อยากจะลองยาชนิดใหม่ไหมล่ะ ยาที่มีความสุข วันหนึ่งความเศร้านั้นมันจะหายไปได้ทันที มันดูเป็นอะไรที่ดีนะ แน่นอน ให้ฉันรู้นะว่า กินไปแล้วเป็นยังไงบ้าง เจอกันที่หลังนะ ถ้าเรากลับบ้าน แล้วเรากินยาได้ไหม เนี่ย ฉันอยากจะลืมความทรงจำแย่ๆ อยากจะให้มันมีแต่ความทรงจำดีๆ ด้วยยานี้ ฉันจะได้รู้สึกว่า ฉันไม่ได้สัมผัสกับความเป็นจริงเลยสักนิดหน่อย ความทรงจำจะได้หายไปทีละนิด ฉันอยากจะลืมมันให้หมด เพื่อที่จะลืมให้หมด ฉันจะกินมันให้หมด เอากูไม่น่ารอดแล้วแหละ น่าจะโอเวอร์โดส ฉันขอโทษนะ แอ ก็เท่ากับครบทุก end แล้วล่ะมั้ง เพราะเขาบอกมีฉากจบ5ฉาก และฉากที่แท้จริงก็คือเรามีชีวิตอยู่ต่อมากกว่า เพราะว่าทางอื่นๆก็รู้สึกจะเป็นทางที่ยาก เป็นทางที่ ถ้าเราไปทำงานแล้วเราไม่ ถ้าเราไปทำงานแล้วเราไม่ report ไอ้เพื่อนร่วมงานเฮียนั่นก็จะมาแบบ ทำอะไรกับตัวน้อง จนน้องแบบตัดสินใจไปอยู่บนหลังคา แล้วก็กระโดด คือทุกๆเกือบทุก choice เลยมันจะชี้ไปทางที่น้องเลือกที่จะจบชีวิตอะ มีแค่ทางนั้นทางเดียวเลยที่ตอนที่เราไปเยี่ยมหลุมศพแฟน แล้วก็ตัดสินใจที่ว่าอยู่ต่ออยู่กับแมวเรา คล้ายๆฟอกกี้แต่ว่า เป็นแบบ รวดเร็วกว่าฟอกกี้แบบค่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโจมตีกูหนักเหลือเกิน อันนี้ก็ ต้องใส่คำเตือนอีกแล้ว เสียตรงที่เกมเนี้ยติดบั๊กเพลง เดี๋ยวต้องหาเพลงมาใส่เพิ่มเนี่ย ก็เป็นเกมที่ดี ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย